สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ บัวเผื่อน จะมาสอนวิธีทำไข่ต้มครับ อุปกรณ์ 1. หม้อ 2. ไข่ 3. น้ำครับ วิธีทำ 1. แยกไข่ แล้วนำมาใส่หม้อหรือกระทะ วางไข่ลงเบาๆ ในหม้อที่ต้มน้ำ 2. เติมน้ำก๊อกเย็นๆ ใส่หม้อ เทน้ำใส่หม้อให้ท่วมไข่ขึ้นมาอย่างน้อย 3 เซนติเมตร หรือว่า 1 นิ้ว 3. นำหม้อตั้งไฟปานกลาง ปิดฝาหม้อ รอให้น้ำเดือด เดือดอ่อนๆ น้ำจะเดือดเร็วขึ้น ถ้าปิดฝาหม้อ 4. ปิดไฟเมื่อน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดผุดๆ แล้วรอ 5 ถึง 10 นาทีครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ